ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงเดือนที่แต่ละลัคนาราศีต่างก็จะเจอกับเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องราวที่เป็นทางบวกและเรื่องราวที่เป็นทางลบ เนื่องจากอิทธิพลของดาวใหญ่ทั้งห้าดวงได้รวมตัวกันและส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างชัดเจน ดาวทั้งห้าดวงประกอบด้วย ดาวพระอังคาร ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ และดาวพระเกตค่ะ และแม้ว่าดาวพระเกตจะไม่ได้ถือว่าเป็นกลุ่มดาวตามหลักโหราศาสตร์ แต่ก็ถือว่ามีอิทธิพลอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี ทุกครั้งที่ดาวพระเกตได้ทำการโคจรเคลื่อนย้าย ย่อมส่งผลส่งการกระตุ้นมายังแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ว่าอิทธิพลของดาวแต่ละดวงจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงจุดดีจุดเด่นที่แต่ละลัคนาราศีได้รับจากอิทธิพลของดาวใหญ่ทั้งห้าดวงที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศี ซึ่งอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและมีทั้งเรื่องที่ต้องระมัดระวังแต่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะขอหยิบยกประเด็นที่ดีเข้ามาพูดถึงกันค่ะ เพื่อให้คุณได้มีกำลังใจ เพื่อให้แต่ละลัคนาราศีได้รู้แนวทางชีวิตของตัวเอง ชาวลัคนาราศีกันคะ ในระยะเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาของคุณถือว่ามีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก จากอิทธิพลการโคจรโยกย้ายของดาวหลายดวงนั้น จะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีกันได้ประสบพบเจอกับสามเรื่องราว ที่ถือว่ามีผลดีผลบวกต่อตัวคุณอย่างชัดเจนค่ะ สามเรื่องราวที่สมัยจะกล่าวดังต่อไปนี้ ประกอบไปด้วย เรื่องที่หนึ่ง เรื่องของความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่มีคู่มีคนรัก ในระยะนี้จะเห็นได้ชัดนะคะว่า คู่ของคุณ คนรักของคุณ จะคอยอยู่เคียงข้างคอย support เมื่อคุณเจอปัญหาหรือมีความทุกข์ใจเดือดร้อนใจในเรื่องใด คู่ของคุณจะไม่ทิ้งห่างค่ะ และความโชคดีของชาวลัคนาราศีกันนั่นก็คือ คู่ของคุณจะมีดวงชะตาเกื้อหนุนดวงคุณด้วย หากได้ทำธุรกิจร่วมกัน หรือลงทุนทำอะไรร่วมกัน ดวงชะตาของคู่จะส่งเสริมดวงชะตาของคุณเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีกันคะ ในระยะนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากความเสน่หา เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันท่านที่มีคู่ อาจจะได้รับของพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับเงินทองจากคนรักคู่รัก การได้ของขวัญของสวยงามจากคนรักคู่รัก หรือเป็นช่วงที่คู่รักของคุณเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดี พาไปทานข้าว พาไปท่องเที่ยว พาไปพักผ่อน ลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ไม่ได้มีคู่ไม่ได้มีคนรัก ระยะนี้คุณสามารถขอความช่วยเหลือหรือปรึกษากับคนใกล้ตัวที่ใกล้ชิดคุณอย่างเช่น คนในครอบครัว พ่อแม่ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทได้ค่ะ ก็จะถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีที่จะเข้ามาเกื้อหนุนดวงชะตาชาวลัคนาราศีกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ประการต่อมานะคะ สิ่งที่ถือว่าเป็นจุดดีจุดเด่นที่คุณจะได้ประสบพบเจอในช่วงเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณพึงปรารถนา มีเกณฑ์ที่จะสมหวังค่ะ แต่ในกรณีนี้จะต้องเป็นเรื่องที่ไม่เกินความคาดหวังหรือไม่เกินจริงนะคะ ชาวลัคนาราศีกันหลายๆคนหลายๆท่านอยากจะริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรืออยากจะได้งานใหม่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้แค่คิด อาจจะได้แค่วางแผน ยังไม่มีจังหวะ ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสักที ในเดือนมิถุนายนนี้ถือเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น ถือเป็นเดือนแห่งก้าวแรก ที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองของมีค่า ที่ชาวลัคนาราศีกันพึงปรารถนาจะได้มาครอบครอง ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้มาสมดังใจปรารถนาค่ะ บางคนอยากจะซื้อบ้าน บางคนอยากจะซื้อรถ แต่ไม่มีเงินสดมากพอที่จะไปซื้อไปหามา คุณก็อาจจะไปทำเรื่องกู้ ดำเนินการกู้กับธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ วิ่งเต้นเอกสารต่างๆนานา ซึ่งเรื่องราวที่คุณกำลังดำเนินอยู่นั้นก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จราบรื่น มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่าน หรือชาวลัคนาราศีกันบางคนอาจจะได้ทรัพย์สินของมีค่า ที่เป็นมรดกตกทอดมาจากญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัว ซึ่งจังหวะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันในระยะนี้ ก็ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของมรดก และสิ่งของมีค่าค่ะ คุณอาจจะได้มาจากทางฝั่งของคุณเอง หรืออาจจะได้มาจากทางฝั่งของคู่ภรรยาคู่สามีก็เป็นไปได้ เรียกได้ว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันมีความพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณหวังพึงจะได้มาครอบครองอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และประการต่อมา ประการที่สามซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกันนั่นก็คือ หากชาวกันท่านใดมีปัญหาหนักอกหนักใจ ยังแก้ไม่ตก ยังหาทางออกไม่ได้ หรือเป็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ในระยะเดือนมิถุนายนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า ปัญหาเหล่านั้นมันจะได้รับการสะสาง คุณจะหาทางออกทางแก้ และมีตัวช่วยอย่างอื่นเข้ามา ตัวช่วยอาจจะมาในรูปแบบของบุคคล หรืออาจจะมาในรูปแบบของเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่ทำให้คุณสามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์นั้นๆได้ หากเป็นในรูปแบบของคนนะคะ คนที่คุณเคารพนับถือหรือเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย จะเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆของชาวลัคนาราศีกันได้เป็นอย่างดี เขาอาจจะช่วยได้มากหรือช่วยได้น้อย แต่อย่างน้อยชาวลัคนาราศีกันก็จะรู้สึกอุ่นใจที่มีคนรอบข้างคอย support ปัญหาต่างๆที่มันหนักอกหนักใจ คับอกคับใจ หรือปัญหาที่ทำให้คุณอึดอัดก็จะค่อยๆคลี่คลายลงได้ สำหรับชาวลัคนาราศีกันบางคนอาจจะมีปัญหาทางจิตใจ บางคนเกิดความเครียด นอนหลับไม่เพียงพอ นอนหลับไม่ลง มีเรื่องต้องคิดหนัก หรือบางคนเกิดเป็นปัญหาโรคซึมเศร้า ซึ่งมันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการดูแลและรักษาตัวเองสักหน่อยนะคะ ปัญหาเหล่านี้อาจจะไม่ได้จบลงภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แต่อย่างไรก็ตามทิศทางและแนวโน้มก็จะสามารถสิ้นสุดลงได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนค่ะ หรือถ้าหากชาวลัคนาราศีกันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เจองานยาก เจองานที่ท้าทาย งานที่มีความสลับซับซ้อน ชาวลัคนาราศีกันก็อาจจะเจอกับเหตุการณ์หรือบุคคลที่เข้ามาเป็นตัวช่วยทำให้คุณสามารถหาทางออกทางแก้และรับมือกับงานยากๆเหล่านั้นได้ดี ซึ่งคุณจะมีความรู้มีไอเดียมีความสามารถมากพอ ที่จะรับมือและเผชิญหน้ากับเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันคะดวงชะตาของคุณถือว่ามีความเข้มแข็งอย่างมาก คุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างที่สมัยได้บอกไป เพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดี ทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้าง มันทำบุญทำทาน มันรู้จักการแบ่งปัน และก็มันที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันประสบพบเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ หากท่านใดที่เป็นชาวกันและผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆ เพื่อจะก้าวเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้มีโชค มีลาภ มีความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ